สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ พบกับสองสาวอีกแล้วนะคะ พบกับน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ family นะคะ พบกันช่วงเช้านะคะ มาดูสองสาวของเราทานอ้อยหวานๆนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณน้องแยมนะคะ ที่มอบคะแนนมาให้ซื้ออ้อยมาให้สองสาวทานนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเช่นกันนะคะ ที่คอยอุดหนุนผลไม้นะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มทำ YouTube นะคะ หรือว่า ท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ มาถ่ายวิธีเลี้ยงช้างของครอบครัวของเราให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ <laughs> แวะเข้ามาชมกันอีกหน่อยนะคะ <laughs> มาชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรา ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ กำลังใจของคุณพ่อคุณแม่มีค่าสำหรับครอบครัวของเรานะคะ ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ได้เห็นการดู <laughs> YouTube นะคะ แล้วก็ชื่นใจนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเงียบเหงาเหลือเกิน <laughs> คิดถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาได้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ หากไม่มีคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาก็อาจจะไม่ได้เดินต่อไปในวันข้างหน้านะคะ ก็ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่ชมสองสาวเราก่อนนะคะ ชมสองสาววิถีการ เลี้ยงดูของครอบครัวของเรานะคะ อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรที่น่ารักหรือว่าโดดเด่นยังไง ไม่ ก็เป็นวิถี ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันของครอบครัวเรานะคะ ในการดูแล วันนี้สองสาวก็ได้มาทานอ้อยหวานๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ช่องของเราจะดำเนินการไปต่อได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ สนับสนุนนะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ กำลังใจของคุณพ่อคุณแม่มีค่าเสมอนะคะ บางทีได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ได้เห็นการชม YouTube ของเราที่เราทำลงไปก็ มันคือกำลังใจนะคะ กำลังใจที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้นะคะ หากไม่มีคุณพ่อคุณแม่รับชม หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์เข้ามา มันก็ ไม่รู้ว่าเราจะ ทำไปต่อแบบไหนนะคะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ช่วงนี้น้องนาตยาก็ ไม่ค่อยอยากเล่นยางรถเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า น้องเขาอาจจะ มีตัวน้อยๆนะคะ ก็รอลุ้นกันก่อนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากให้น้องเขาเล่นยางเท่าไหร่ คลิปนี้ก็มาถ่ายทอดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ
ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะเข้ามาชมกัน อีกนิดหน่อยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนา เพื่อที่จะให้เราได้เดิน ไปต่อนะคะ ให้ถึง ไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเรามาดู YouTube ที่เราทำนะคะ <laughs> คอมเมนต์คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเราก็ดีใจนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะสร้างคอนเทนต์ที่โดดเด่นยังไงให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ เราก็มีสองสาวเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมวิถีความเป็นอยู่ของสองสาวเรานะคะ น้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ในการเลี้ยงดูครอบครัวของเรา ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่อาจเข้ามารับชมน้อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราได้นะคะ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่คอยสนับสนุนนะคะ ครอบครัวของเราก็ ไม่รู้จะไปต่อได้ยังไงนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณ ผู้ใจบุญนะคะ ที่มีเมตตาให้กับครอบครัวของเรานะคะ คอยช่วยเหลือ คอยให้อาหารน้องช้างของเรานะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจ ตั้งแต่เราเริ่มทำคลิปมานะคะ ทุกท่านสำคัญสำหรับครอบครัวของเราเสมอนะคะ ยังไงก็เชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของเราก่อนได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของเรานะคะ ยังไงก็ฝากสองสาวไว้ในอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ มีค่าสำหรับครอบครัวของเราคือแรงผลักดันให้เราสู้ต่อนะคะ เหมือนมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อครอบครัวของเรานะคะ อาจจะไม่มีคอนเทนต์ที่โดดเด่น อาจจะไม่มีอะไรมากมายให้คุณพ่อคุณแม่ ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ต้องขอกราบประทานอภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครอบครัวของเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ